สวัสดีค่ะ เก๋อุบลนะคะ จากเพจที่ดินสวยๆในราชบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอค่ะที่ดินถมแล้วนะคะ พร้อมปลูกบ้าน พร้อมเปิดกิจการค่ะ ที่ตำบลคลองข่อยค่ะอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นที่ดินค่ะติดถนนเส้นหลักค่ะ โพธารามไปเจ็ดเสมียนนะคะ ที่ดินติดถนนหน้ากว้าง23 เมตรค่ะ ทางด้านทิศตะวันตกนะคะ เป็นที่ดินที่ถมด้วยดินล้วนๆเลยค่ะ มีกำแพงกั้นดินอย่างดีนะคะ ในที่ดินก็ปลูกต้นไม้ไว้หลายชนิดค่ะ เช่นกล้วย น้อยนา ไผ่ มะพร้าว แคแดง มะม่วงนะคะ เนื้อที่ดินแปลงนี้ค่ะ 155 ตารางวานะจ๊ะ เสนอขายค่ะ 1.5 ล้านนะคะ ราคาต่อรองได้จ้า เป็นเขตเมืองนะคะ อยู่ตรงข้ามอนามัย ใกล้โรงเรียนค่ะ ใกล้ตลาด โรงเรียนพยาบาล โพธารามนะคะ ร้านสะดวกซื้อตลาดสดค่ะ สนใจเยี่ยมชมพื้นที่ก็ 098 ค่ะ 2714195 นะคะ ID Line ก็เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยค่ะ หรือสนใจที่ดินแปลงอื่นๆนะคะ ที่ดินบ้านๆราคาเบาๆก็ตามกันได้ค่ะ ที่เพจที่ดินสวยๆในราชบุรีนะคะ YouTube ค่ะ ช่องเก๋อสังหาร้อยพันล้านนะคะ ที่ดินก็ล้อมรั้วมีอาณาเขตชัดเจนไว้เรียบร้อยนะคะ รูปมุมสูงนะคะกำลังพัฒนาให้นะจ๊ะ รูปโฉนดท้ายแปลงคลิปนะคะ อันนี้สถานีอนามัยค่ะ อยู่ตรงข้ามแปลงที่ดินนะคะ สำหรับคลิปนี้ข้อมูลไม่ครบหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ กำแพงกั้นดินของแปลงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ